ศาสนานี่ดีครับ แปลว่าคุณ ชาติเครื่องปกครอง เนี่ยรัฐประศาสนศาสตร์ฮะปกครองรัฐ นะ ศาสนาคือคุณค่าเครื่องเป็นคุณเครื่องปกครองปกครองอะไรครับปกครองตัวเองฮะ คนที่มีศาสนาคืออะไรครับปกครองตัวเองให้ได้ ปกครองใจตัวเองได้ แต่เทียบกันนี่ฮะศาสนานี่เป็นเอกบทแห่งสันติ นะครับทุกศาสนาผมพูดเลยนะฮะ คือเน้นสันติความสงบ แน่นอน พุทธศาสนามีเลยพระบาลีรับรองว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีหรือว่าสุขอื่นยิ่งกว่าสันติสุขไม่มี สุขก็มีหลายอย่าง สุขนอกเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็มีสุขในนะฮะ นิรามิสุข สุขที่ไม่อิงอามิตร กับสามิสุขสุขที่อิงอามิตร สุขอิงอามิตรคืออะไรครับเราจะมีสุขเราต้องมีสิ่งนี้ ไม่มีเราก็เป็นทุกข์ แต่นิรามิสุขสุขที่ไม่ต้องอาศัยอะไรเลย อาศัยแค่ใจไม่ต้องอาศัยอามิตรอะไรเลยนี่ก็เป็นอย่างนี้อีก อันนี้พูดนะฮะ ท่านจะใช้หลักวิภัชวาทีคือแยกแยะนะครับ เพราะ คำสอนในพระพุทธศาสนาหรือการตอบธรรมะพุทธมะเนี่ยจะมีหลักพยากรณ์อยู่4เอกังสพยากรณ์ข้อแรกคือ ตอบกล่าวโดย ส่วนเดียว ยืนกราน เป็นอย่างนี้นะเช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กัลยาณการีกัลยาณัง ทำดีดีปาปะกรีจะปาปะกังทำชั่วชั่ว นี่คือยืนกรานอะไรดีก็ดีชั่วก็ชั่ว การที่สองคือ วิภัชพยากรณ์ คือตอบโดยแยกแยะจำแนก ที่เธอยกตัวอย่างนะ ต้นไม้เนี่ยปลูกไปเนี่ยจะรอดไหม แล้วก็ต้องมัดแยกแยะอีกเขามีปุ๋ยมันขาดน้ำไหมขาดดินไหมมันจะรอด จะตอบว่าจะรอดไปเท่าไรมันก็ตอบไม่ได้มันต้องไปถามว่าเขามีมันมีปุ๋ยไหมมีอากาศมีดินดีไหม หรือว่าจะถามว่าคนเนี่ยที่ผมยกที่กล่าวมาเป็นแบบอย่างวิภัชพยากรณ์แยกแยะคนเนี่ยตุย แล้วไปไหนสิ้นชีพแล้วไปไหน ก็ตอบต้องแยกแยะ บางท่าน ไปนิพพานสิ้นกิเลสแล้วบางท่านมีความโกรธไปนรก บางคนนะมีความโลภความหลงไปเป็นเปรตอสุรกาย บางคนมีศีลห้าเกิดเป็นคนบางคนมี อะไรฮะกุศลกรรมบทเป็นเทวดามีฌานสมาบัติเป็นพรหม นี่วิภัชพยากรณ์ประการที่สามคืออะไรฮะ ปฏิปุจฉาพยากรณ์คือทวนถาม อันนี้ต้องสำหรับคนที่ ดื้อด้านหน่อยต้องทวนต้องย้อนถามต้องถามก็เล่นแง่กับเราคนถามอะไรก็ต้องย้อนถามแล้วคิดยังไงอะไรประมาณนั้น กะประการที่สี่คือทัปปนิยะยับยั้งไว้ไม่ตอบนิ่งไว้ ไม่เกิดประโยชน์ เช่นเด็กอนุบาลมาถามเรื่องวิทยาศาสตร์ต่อไปเด็กไม่รู้นิ่งไว้ก่อนให้ความรู้ก็เติบโตมาแล้วค่อยบอกเขาอันนี้แหละฮะ ที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ ผมก็อนุโมทนานะฮะ อาจจะว่าผมมาโหนกระแสอาจารย์เบียร์เนี่ย ก็ยอมรับนะ ยอมรับ แต่ว่า ก็มองส่วนดี นะครับแต่คนเราจะดีจะดีจะชั่วเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราละ อยู่ที่ใจของเรานะฮะเรารู้ตัวเองว่า เห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรฮะแต่ใจท่านสงบท่านดีทั้งสองฝ่ายคนนี้เหมือนกับเขียนเลข6นะฮะ เขียนแล้วให้อีกคนอ่านอีกคนอ่านเป็นเลข9นะฝั่งนู้นอ่านเลข9ผมอ่านเป็นเลข6ผมเขียนให้อ่าน นี่ แต่ว่าอย่างไรครับถ้ามีหลักในการอ่านโอ้เขาอ่านอย่างนู้น ก็โอเคฮะอย่าไปตำหนิว่าผิดถูกเหมือนกันนะครับ ผมก็เห็นประโยชน์ฮะในปัจจุบันนี้ มีความเห็นเกี่ยวกับทิฏฐิ นานาทิฏฐิต่างๆเนี่ย ก็ดีฮะดี เป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญานะครับ ทางเกิดแห่งปัญญาพุทธศาสนาแบ่งไว้เลย3ประเภทนะสุตตมยปัญญาปัญญา ที่เกิดจากการฟังเนี่ยผมพูดไปเนี่ยฮะ ถ้าท่านผู้หนึ่งเข้าใจสักคนหนึ่งผมก็ดีใจ นะครับ ประการที่สองจินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการขบคิด เหมือนที่เซอร์ไอแซคนิวตันนะอันนี้ก็เกิดจินตมยปัญญานะ ก็เห็นนะ แอปเปิลเนี่ยหรือมะม่วงผมก็เริ่มลืมอีกแล้วนะ แอปเปิลมั้งฮะหล่นเนี่ยฮะทำไมมันไม่หล่นขึ้นไปอ่ะมันหล่นลงอ่ะ ก็จนกระทั่งคิดค้น คนคิดนะฮะ แรงโน้มถ่วงของโลกนี่เซอร์ไอแซคนิวตัน นี่ปัญญาที่เกิดจากขบคิดประการที่สามปัญญาที่ลึกไปอีกคือภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการภาวนา บางท่านภาวนาก็แปลว่าทำให้เป็นนะทำบ่อยๆมันจะเป็นเอง ปัญญามันเกิด โยคาเวชยเตภูริปัญญาเกิดเพราะการประกอบลงมือทำคือ skill หรือทักษะเนี่ย มันจะมีได้ทักษะความช่ำชองชำนาญถ้าทำบ่อยๆก็เกิดความชำนาญเพราะจะลงมือทำในได้ประโยชน์นะ ถึงบอกฮะ เมื่อทำไม่ถูกก็ผิดเมื่อไม่ทำผิดถูกไม่มีเราจะ ไม่ทำอะไรเลยเพราะกลัวความผิดกันนั้นหรือ ทำครับต้องทำ ทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ เนี่ยแต่เราก็ต้องศึกษาเลือกทำในสิ่งที่ดีฮะ เราพัฒนาตนเองผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ เป็นเรื่องธรรมดาแม้พระโพธิสัตว์สร้างบารมีมาเนี่ยฮะ ก็ต้องสร้างหลายๆภพหลายๆชาติกว่าจะเต็มรอบ ทานศีล เนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเป็นบารมีอุปปารมีปรัตถบารมีบางชาติสละเลือดเนื้อนะ บางชาติสละชีวิตนะเพื่อสร้างทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา นี่จนกระทั่งสร้างเต็มรอบได้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังเช่นนะฮะ พระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบันของเราที่ผมกล่าวไป EP เมื่อวานนะฮะ สร้างพระบารมีสี่อสงไขยแสนกัปครับ ได้รับการพยากรณ์ครั้งแรกจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าพุทธทีปังกร สมัยนั้นเป็นสุเมธดาบส ท่านเกิดในสกุลพราหมณ์นะฮะแต่ท่านก็ฉุกคิดเลยปัญญา ท่านเมื่อท่านถึงคราวตอนนั้นญาติพี่น้อง ตุยไปหมดแล้ว เขาก็ถามใครจะรับสมบัติอ๋อสุเมธ สุเมธพราหมณ์เนี่ยนะ เขาก็ถามว่าสมบัตินี่เป็นของใครเป็นของปู่ย่าตายายตาทวด อ้าวเราตกมาทำไมตกถึงเราก็เป็นสมบัติเขาตุยไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ แค่นี้ท่านได้ปัญญาแล้วฮะ สมบัติในโลกอยู่ในโลกนะฮะไม่ตามไปไม่ได้ในภพหน้า ท่านออกบวชนะเป็นดาบสนะฮะ ดาบสเป็นดาบส ในยุคสมัยนั้นนะฮะพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรฮะ วันหนึ่งพระองค์เสด็จพร้อมด้วยภิกษุมา คนเขาก็มีศรัทธากันทำถางทางให้เรียบร้อยเฮีย มาถึงสุเมธดาบสมีศรัทธาแล้วออกบวชตอนนั้นสละสมบัติแจกจ่ายหมดออกบวชละเพราะว่าไม่เป็นสาระละสมบัติเนี่ยมันอยู่ในโลกนี้ตามเราไปไม่ได้เอาสมบัติภายในเนี่ย เขาก็จัดถนนมาต้อนรับพระพุทธทีปังกรพร้อมพระภิกษุ มาเป็นแถวเลย สุเมธก็จองไว้ที่หนึ่งเหมือนกัน แต่จองไม่ทันที่ระเบียบเขาจองหมดไปเจอที่ล่องน้ำ สุเมธดาบสนี่นะฮะ เห็นอย่างนี้เราก็ยังไงครับ ทำไม่ทันแล้ว พระพุทธองค์พระพุทธทีปังกรเสด็จมาจะถึงแล้วฮะนอนเลยฮะ บางท่านเรียกว่ากราบแบบอัสดางคประดิษฐ์คือ ประดิษฐ์ด้วยองค์แปด คือนอนลาบไปเลยที่เรากราบเบญจางคประดิษฐ์เนี่ยเข่าสองศอกสองหน้าผากหนึ่งแตะพื้นเนี่ยนี่อัสดางแล้ว ให้พระพุทธทีปังกรพระภิกษุสาวกเดินไปฮะ หลายร้อยรูป นั่นแหละครับ เป็นปฐม แห่งพุทธเจ้า ในยุคปัจจุบันนี้คือพระสมณโคดมเนี่ย ท่านอธิษฐานเลยว่าขอเนี่ยศรัทธาในพระพุทธเจ้าขอให้ เรียกว่าพุทโธโหมิอนาคเตนะขอให้ข้าพเจ้าเป็นพุทธเจ้าในอนาคต พุทธองค์ผ่านไปก็แย้มพระโอษฐ์ พุทธอุปถาก็ถามว่าไว้ พุทธิปังกรก็เลยบอกว่า ดาบสผู้นี้ นับจากนี้ไปเสียสงไขยแสนกัปจะได้เป็นพระเจ้าพระนามว่าสัมโคดมหรือว่าโคตมะ เนี่ยนับถอยหลังไปนี่นะ 2,567 ปีบวกอีก80ฮะ ท่านประสูติ ปัจจุบันคือประเทศเนปาลนะชายแดนภาคเหนือของอินเดียผมไปมาแล้วฮะไปเห็นมาแล้วฮะ ท่านประสูติ พุทธองค์จะประสูติขึ้นมาเนี่ย ชาติสุดท้ายก่อนที่จะประสูติในมนุษย์เนี่ยเกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยต้อง คนบอกเรามนุษย์เนี่ย เป็นภูมิที่สร้างบุญบารมีได้ อย่างดีเยี่ยม พระพุทธเจ้าไม่ปรากฏว่าเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมนะ หรือประเภทอื่นไม่มีฮะเป็นมนุษย์ หลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวไว้เลยนะมนุษย์โสเนี่ยมนะบทอุสยะหรือว่ามนะบทอุโสไปว่าผู้มีใจสูง เป็นมนุษย์เป็นได้ที่ใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์สานี่ มนุษย์ พุทธองค์เนี่ยฮะก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์นะฮะ เป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นที่4คือสวรรค์ชั้นดุสิตสวรรค์ชั้นนี้เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ของผู้สร้างบารมีที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเมื่อบารมีเต็มรอบครบ30 ทัศเนี่ยนะ เมื่อก่อนจะเกิดเรียกว่าส่องวิโลกนะคือดูเลยเลือกได้เลยนะมีบารมีเลือกเกิดได้นะฮะถ้าบารมีเต็มที่ใครบอกเลือกเกิดไม่ได้เลือกได้นะ ก็เลือกที่ที่เจริญในสมัยนั้น นับถอยหลังไปเนี่ย2567บวก80เนี่ยฮะ ยุคนั้นใครเขานิยมใครเขาก็นิยมอวรรณกษัตริย์ สมัยนั้นจะมีสี่วรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสูตรนี่คือคนชั้น คนรับจ้างเลยนะ กรรมกรนะ กษัตริย์นี่สูงสุดพราหมณ์มาก็ ทำพิธีกรรมแพทย์ก็คือพวกหมอพวก คนค้าขายอะไรต่างๆนี่แหละ สูตรคือคนชั้นกรรมกรท่านเกิดในวรรณกษัตริย์ที่เขายกย่อง ก็เลือกเลยเกิดที่เมืองกบิลพัสเนี่ยฮะผมพูดอย่างนี้ก็พูดให้เห็นภาพมันฮะ มีสถานที่จริงผมไปมาแล้วนะครับ เกิดในวรรณกษัตริย์ ในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ซึ่งพระบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะ ประสูตินับถอยหลังไป2567บวก80ยังไม่ได้เป็นพุทธเจ้านะครับประสูติเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์หรือมหาสัตว์ สัตว์ผู้โพธิสัตว์คือ สัตว์ผู้คล้องอยู่ในโพธิคือการตรัสรู้ เมื่อท่านเกิดมาแล้วนะฮะ วรรณกษัตริย์นะครับ พระราชบิดาเนี่ยก็แบบดูแลอย่างดีเลยฮะมีปราสาทสามฤดูฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนให้ดูอย่างดีพัดวีอย่างดีมีนางสนมนะสวยๆทั้งนั้นเลยดูแลอย่างดีนะฮะ เนี่ยฮะสร้างบารมีมาเสียสงไขยตั้งแต่รับพยากรณ์จากพุทธทีปังกรนะครับ มาเนี่ย เกิดในวรรณกษัตริย์ แต่คนเราเนี่ยฮะญาณปริปากังอาคเมนโตคือบารมีแก่รอบแล้วเนี่ยฮะ วันหนึ่งนะฮะ ทั้งที่ว่าพระราชบิดาไม่ให้ไปเห็นคนแก่เลยไม่ให้เห็นคนเจ็บไม่ให้คนตายให้เห็นแต่นางสนมสวยๆทั้งนั้นเลยฮะที่เขาต้องการกันนี่แหละ แต่บารมีเต็มรอบแต่เกิดเบื่อขึ้นมา กับพระชนมายุ16พรรษาเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ อภิเษกสมรส กับพระนางยโสธราหรือนางพิมพา นี่ พระชนมายุ16มาอยู่ครองเรือนมาอีก13ปีนะฮะ ถึงพระชนมายุ29มีนางหุ่นนำนั้นปราสาทสามรู มีสมบูรณ์พูนสุข ในขั้นวรรณกษัตริย์ในยุคนั้นนะฮะ พระชนมายุ29พรรษา ท่านเกิดเบื่อหน่ายวันหนึ่งฮะทั้งที่พระบิดาป้องกันไม่เห็นสิ่งไม่ดีอ่ะคือคนแก่เจ็บตาไม่เห็นเห็นแต่ดังดีๆสวยๆทั้งนั้นเลย ท่านไปเห็นคนแก่ก็ถามชนะสหายว่า นี่ใครเนี่ย ชนะบอกว่า เป็นคนแก่ เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ยผมขาวรู้สึกโอด ลำบากเหลือเกิน แล้วเราจะต้องแก่ไหมแก่เหมือนกันทุกคนเกิดมาต้องแก่ เนี่ยคิดละโอ้อย่างงี้เราก็ต้องแก่เริ่มเบื่อแล้วนะฮะเบื่อทางโลกเบื่อเรียกว่าชีวิตเนี่ยเริ่มจะหาทางพ้นอย่างนี้ละ ไปอีกไปเจอคนเจ็บร้องโอดโอยนี่ใครล่ะชนะคนเจ็บพะยะค่ะ ท่านก็คิดแล้วเราต้องเจ็บไหมก็เจ็บเจ็บทุกคน สักพักไปเจอคนตุยนอนแน่นิ่งคนร้องไห้ลำพัน นี่อะไรคือคนอย่างนี้มรณะ คนตุยนี่นะฮะ เราจะต้องเป็นไม่เป็นไหมจ๊ะค่ะ เบื่อเลยฮะเบื่อหน่ายเลยครับบารมีเต็มรอบแล้วไปอีกสักพักหนึ่ง ไปชนะไปเจอสมณะนั่งสงบนิ่ง นี่คือใครสมณะเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นผู้ประพฤติ เรียกว่าเพื่อทางพ้นทุกข์ในโลกนี้ท่านพอใจในเทวทูตเรียกว่าทูตอันประเสริฐคือสมณะ ท่านก็คิดอยู่เสมอพระองค์คิดจะต้องออกบวชให้ได้ แล้ววันนั้นนะฮะ วันที่ท่านออกผนวดเนี่ย พระนางยโสธราหรือพระนางพิมพา พระชายานี่ ประสูติพระโอรส คือพระราหุลท่านก็ออกเลยมาออกไปบำเพ็ญบารมีนะบำเพ็ญ เพียรนะฮะ6 ปีนะครับพระชนมายุ35ผมพูดรวบตัดความเลยจะยาวไปแล้วเนี่ย พระชนมายุ35ก็ ตรัสรู้นี่แหละครับเป็นพุทธเจ้าแล้วก่อนอายุพระชนมายุ35เป็นแค่พระโพธิสัตว์นะครับนี่ต้องพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวก็บอกว่าพุทธเจ้าทำไมคนที่ไม่เข้าใจนะฮะพุทธเจ้าทำไมมีเมียมีลูกก่อนเป็นพุทธเจ้านะครับที่มีพระ ชายาคือเมียเนี่ยภาษาชาวบ้านหรือมีลูกเนี่ย อายุพระชนมายุ16มีพระชายามีครอบครัวพระชนมายุ19 29นะมีลูก พระชนมายุ35ตรัสรู้นี่ครับเป็นพุทธเจ้าแล้วตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สูงสุดแล้วอันนี้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการตรึก ไม่ได้เกิดจากการสอนของคนอื่นด้วยนะฮะ เกิดจากที่บารมีเต็มรอบสั่งสมมาหลายชาติคือทานบารมีคือให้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  ให้ชีวิตไม่ก็ให้ได้ ศีล สงบการกุปจาสั่งสมมาศีลหลายภพหลายชาติเนคขมะทำใจพรากจากกามหลายภพหลายชาติออกผนวดสละทิ้งอย่างสุเมธดาบสนะฮะ ในชาติอะไรท่านสละบำเพ็ญเนคขมะนะฮะเป็นดาบส ปัญญาแสวงหาความจริงชาติหนึ่งเป็นมโหสถนะฮะมโหสถชาดกมีอยู่เรื่องหนึ่ง ครั้งหนึ่งฮะนางยักษินีเนี่ย จะมาจับลูกเด็กคนหนึ่งแดงๆเนี่ย ไปเจอแม่ลูกอ่อนคือหิวอาจจะไปกินสมัยก่อนนะฮะ วิ่งไปแม่ตัวเองก็เห็นว่านักคือวิ่งเอาลูกไปคนก็ช่วยกันจับ เอา นางก็บอกก็เป็นลูกนางยักษินีบอกเป็นลูกนี่ลูกของฉัน แม่ตัวจริงก็บอกลูกของฉัน ไม่มีใครตัดสินได้แต่มโหสถชาดกเป็นผู้มีปัญญานะเขาก็ไปอาบงานไปปัณณศาลาอะไรไปศาลาของมโหสถเลยฮะ พาไปฮะมโหสถรู้เลยใครเป็นแม่เป็นลูกอ่ะใครเป็นแม่จริงๆอ่ะรู้เลยฮะรู้ครั้งแรกรู้แต่เพื่อประกาศปรีชาญาณฮะ อ่ะเอาลูกวางไว้ แย่งกันเลยฮะ ใครหยิกเอาได้คนนั่นเป็นแม่ แค่นี้แหละครับยักษินีกระชากเลยฮะ มโหสถบอกเลยคนเนี้ยไม่ใช่แม่ที่กระชาก อีกคนหนึ่งร้องไห้เลยฮะแม่มีอัธยาศัยที่อ่อนโยนนะเห็นลูกไม่ได้ คนนี้เป็นแม่ คนที่กระชากไปน่ะไม่ใช่แม่ฮะจะเอาไปกินฮะไม่มีความอ่อนโยนต่อลูกไปใจไม่อ่อนโยนเลยนะ แล้วท่านเห็นครั้งแรกว่าอะไรเห็นดวงตาไม่กระพริบเนี่ยนี่แหละฮะปัญญาผมยกผมย่อยมาตรงเนี้ยปัญญาวิริยะความเพียรคือมหาชนกนะ พระมหาชนกเนี่ย ที่มีพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยฮะเนี่ยนะท่านเอามาจากมโหสถมหาชนกชาดกนะความเพียรนะ เรียกว่า เรือสำเภาล่มในกลางมหาสมุทรนี่ฮะ ท่านไม่ถอดทิ้งไม่อะไรตายอยากฮะ ท่านใช้ความเพียรว่าจนกระทั่งมีมณีเมขลาเนี่ยซึ่งเป็นแม่ที่ใช่กรเป็น เทพธิดามาช่วยเนี่ยแล้วก็คนขยันเนี่ยแม้เทวดาก็ทนอยู่ไม่ได้นะต้องช่วยให้ถึงฝั่ง นะ มาเรียกว่าวิริยะขันติอดทนสัจจะความจริงแสวงหาความจริงอธิษฐานตั้งใจมั่น อธิษฐานตั้งใจมั่นก็คือฉันจันทกุ เรียกว่าพระเตมีใบฮะอธิษฐานว่าจะไม่พูดอะไรต่างๆเพราะไม่อยากเป็นรับตำแหน่งกษัตริย์ในยุคนั้นเพราะไม่อยากจะไปทำร้ายชีวิตคน นะ เนี่ยอธิษฐานเมตตานี่คือสุวรรณสามอยู่ในป่าเนี่ยสัตว์อะไรต่างๆรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเสือสิงห์กระทิงแรดนี่ไม่ทำไรเพราะจิตเมตตาเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังเห็นกันอยู่ มีให้เห็นนะฮะ ก็คือสมเด็จสังฆราชสุไก่เถื่อนนะไก่เถื่อนหรือไก่ป่าเนี่ยมันแหภาษาจันทบุรีบ้านเกิดผมนะแหคือมันจับยากคือไม่เชื่องนะ แต่มาผ่านกุฏิท่านเดินง้อยเหมือนไก่บ้านเพราะอะไรเมตตาจิตเนี่ยครับเนี่ยสุวรรณสามเมตตา สงสาร อุเบกขาวางเฉยนี่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรฮะ คำสอนในทางพุทธศาสนาที่ทุกวันนี้ตื่นท่านนะฮะสนใจกันแล้วผมไม่บอกแล้วว่าเพราะอะไรครับผมก็อยากจะเป็นกลางเหมือนกันคือผมก็ไม่อยากจะ ก็เป็นกลางเนี่ยฮะก็เป็นกลางอยู่นะฮะ ใครดีแล้วก็ยกย่องเนี่ยใครดีก็ยกย่องเพราะฉะนั้นผมก็ต้องอนุโมทนาขอบคุณทุกท่านนะผมพูดมาเลย30 นาทีจะถึงอยู่แล้วเนี่ยฮะ เพราะอะไรครับถ้าไม่พูดมันก็ไม่ดัง เพราะมันอยู่ในใจเนี่ยความรู้เนี่ยฮะพอพูดออกมานะเมื่อพูดออกมา เราถึงรู้กัน รู้ความคิดได้ปัญญาพระองค์ตรัสไปเลยนะฮะผมยกมาบ่อยๆฮะสากัจฉายะปัญญาวิทิตภาปัญญาเพิ่งทราบด้วยการสนทนาเราจะรู้ได้ความรู้เนี่ย ก็ได้จากการพูดเนี่ยผมเรื่องจะพูดข้างเดียวเนี่ยผมก็จะพูดมีผู้หนึ่งมาคอมเมนต์นะบอกว่าอยากจะให้ลุงอาทิตย์เนี่ยฮะหรือว่ามหากรุง ได้ไล่จัดฉากแล้วก็ถามตอบอนาคตก็รับไว้ละรับปากไว้ละอนาคตถ้ามีโอกาสก็จะทำ นะครับแต่อย่างนี้ขอพูดครั้งเดียวก่อน ผมพูดไปนี่นะฮะคนเห็นต่างก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน คนจะฟังเปิดเลื่อนไปก็ไม่ว่าอะไรกันกดติดตามหน่อยก็ยังดีหรือไม่กดติดตามไม่เป็นไรมาดูแล้วก็ผ่านไปก็ไม่ว่ากันแต่ผมปรารถนาดีนะครับถึงมาพูด ว่า ท่านผมอยากให้มีนะมุมสว่างทางสงบสำหรับ ท่านฮะท่านไปทำงานแต่ละวันละวันวันหนึ่งมาดูช่องมหากรุง CHANNEL ท่านมาดูแล้วท่านก็มาดูย้อนหลังมันก็มีหลายหลายเรื่องนะฮะที่ดีๆนะ มันก็เป็นเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะครับ แต่ว่า มันเป็นศิลปะคำอย่างๆนี่เขาบอกบางทีห้ามพูดนะมันพูดแล้วบางที <laughs> มันจะปิดการมองเห็นล่ะแต่ว่าอ่ะ ท่านมาเลือกดูนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะอะไรครับ ผมเห็นคนสร้างบุญบารมีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมผมพูดเฉพาะสิ่งที่ดีนะฮะ แกสร้างบารมีนี่เดี๋ยวจะไปวันที่5หรือยังไงเนี่ย ไปเรียกว่าปิดตำนานโฉนดถุงกล้วยแขกของหลวงพ่อพยอม วัดสวนแก้วพระรูปนี้เป็นทักพัฒนานะครับ พระราชทินานามท่านก็คือพระราชธรรมนิเทศนะฮะ นี่แล้วในพุทธศาสนาในประเทศไทยมีหลายรูปหลายท่านนะฮะผมนี่นะฮะเคารพทุกท่านเลยนะครับ เคารพทุกท่านเลยนะ ผมมีโอกาสที่ต้องพูดเป็น EP เนี่ย EP 32แล้วเนี่ยฮะ จะพูดถึงเรื่องพระสงฆ์ พระสงฆ์นี่พูดนะฮะ เนี่ยมีบางท่านสมัยก่อนเข้าใจผิดนะฮะ พระสอนพระพูดก็หาว่าพระด่าเวลากลับไปบ้านถูกเมียด่าหาว่าเมียเทศเนี่ยเข้าใจผิดอย่างนี้ก็มีสมัยก่อนพระท่านก็พูดตรงๆทุกวันนี้มีเรื่องอาจารย์เมียแต่ผมก็ประกาศถวายเป็นเครื่องพิจารณาแก่พระคุณท่านนะครับอาจารย์เบียร์ก็เป็นฆราวาสก็พูดธรรมะอย่างลีลานะ พระคุณท่านออกมาเนี่ยนะบางทีบางจะ บรรทุจะเปลืองตัวนิดหนึ่งแต่ก็ว่าชื่อว่าท่านอบรม ภาวนาจิตของท่านอยู่ในระดับหนึ่งแล้วแหละ ท่านก็ต้องยอมรับไปได้ มันเป็นอย่างนี้นะฮะในกระแสโซเชียลเนี่ยจะมีทิ้งตอบรับอย่างนี้แหละครับผมนี่ต้องไว้ทีเหมือนกันฮะผมก็โดนเหมือนกันนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เห็นด้วยกับผมบางท่านก็ไม่เห็นด้วยผมก็เคารพทั้งสองท่าน ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมต้องการให้พุทธศาสนาคำสอนเนี่ย รุ่งเรืองนะครับ ศรัทธา ทิปตุสัทธัมโมตถาคตัปปเวทิโตทัสเสนโตสัพพโรกัสสะอุชุมัคขังวิสุทธิยา ขอพระสัทธรรม ที่พระตถาคตเจ้าประกาศไว้แล้วเนี่ยจงเจริญรุ่งเรือง แสดงหนทางอันตรงเพื่อความหมดจด แก่โลกทั้งปวงในกาลทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นที่พูดมานี่ก็ต้องลงท้ายด้วยว่าสิ่งสุดสามารถใช้ยันตรอง อย่าด่วนว่าร้วนผองผิดและบางอย่างใช้วิสัยของเราอย่างถึงนาอย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่จะงนสวัสดีครับ